วันนี้เป็นวันมั่นลูกอดิศักดิ์กับหนูโฉมฉาย ลูกสาวคนเดียวของวังสุรธรรมา หนุ่มสาวทั้งสองเหมาะสมกันมาก เครื่องทับทิมประจำตระกูลสุริยการจะได้อยู่กับสะใภ้ที่คู่ควรที่สุด ท่านชายอิสเรศกับฉันระลึกตรงกันถึงวันที่ท่านชายทรงเขียนจดหมายถึงเจ้าคุณพ่อและคุณหญิงแม่ขอมั่นฉัน ท่านทั้งลงพระนามทั้งพิมพ์ลายนิ้วมือยืนยันจริงใจหนักแน่นมาก ฉันทูลท่านว่ายังเก็บรักษาจดหมายของท่านไว้เป็นอย่างดี ฉันมาหาขวัญตา
ไม่ปากมากมีปากก็เรียกเองสิ
ไอ้ปิ้ง พิมเนตร มีอะไรเหรอ
แทนคำขอโทษ ที่ฉันทำให้ครอบครัวของเธอต้องเดือดร้อน
อะไรเหรอ
สมุดบันทึกของหม่อมย่า หม่อมย่าบันทึกเรื่องลายนิ้วมือของท่านปู่ไว้ ที่ท่านปู่เคยพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อเป็นสิ่งยืนยันว่าจะขอจองหม่อมย่าแต่งงาน
อยู่ในนี้เหรอ
ไม่ใช่ มันอยู่ในจดหมายของท่านปู่ที่ท่านปู่เคยส่งให้หม่อมย่าตอนเรียนอยู่ที่เมืองนอก มันอาจจะอยู่ที่บ้านเก่าของหม่อมย่าก็ได้นะ ฉันยังดูไม่ละเอียด แต่ฉันคิดว่า สมุดบันทึกเล่มนี้น่าจะมีข้อมูลมากพอทำให้เธอสามารถหาลายนิ้วมือได้
ขอบใจนะ
แล้วฉันก็ขอโทษพวกเธอด้วยแล้วกันนะ ที่ฉันหักหลังพวกเธอไว้
จะกอดเธอเอาไว้ และจะยื้อเอาไว้ ไม่ว่าต่อไปจะร้ายหรือดี วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ เรา ยังคงมีกัน ถ้าหากในบางครั้ง สิ่งที่ฉันคาดหวัง อาจดูเหมือนทำร้ายหัวใจเธอ ฉันขอโทษ